flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่อง ตัวตาย ตัวแทน ถ้าใครชอบยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ flower Y กันด้วยนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ e-book เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิม เอาละค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยกับตอนที่สี่ ตอน เรื่องจริงหรือความฝัน ลมหวนยืนมองเม็ดฝนที่กำลังลงเม็ดลงมาอย่างเหนื่อยใจ หลังจากออกจากห้องคาราโอเกะ ที่พวกพี่ในแผนกพามาเลี้ยงส่งเขาฝึกงานวันสุดท้าย ร่างสูงโปร่งยิ้มออกมาทั้งที่ในใจสะทบด่ากับโชคชะตาของตัวเอง เขาจะไม่หงุดหงิดเลย ถ้าไม่ได้สัญญากับแม่ไว้ว่าจะกลับไปทานข้าวด้วย แต่ในเมื่อได้บอกเอาไว้แล้ว ก็ต้องทำให้ได้ ดังนั้นไม่ว่าวันนี้ฝนจะตกแรงแค่ไหน ก็ต้องกลับไปกินข้าวกับแม่ให้ได้ ไม่งั้นคนสวยคงจะเสียใจแย่ ระยะทางแค่สามสิบกิโลเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจ และไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไง เขาต้องกลับบ้านให้ได้ในวันนี้ ลม ไม่รอให้ฝนซาก่อนแล้วค่อยกลับล่ะ ไม่ก็ให้พี่ไปส่งก็ได้นะ แสงเทียนเดินออกมาจากร้าน พร้อมเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นลมหวนกำลังวิ่งฝ่าสายฝนออกไปยังลานจอดรถ ไม่เป็นไรหรอกครับหัวหน้า ผมกลับบ้านที่อยู่นอกเมืองน่ะ อีกอย่างเสื้อกันฝนที่หัวหน้าเอาให้วันนั้นก็ยังอยู่ ไว้วันหลังผมจะเอามาคืนนะครับ ไม่เป็นไรเลยลม ไม่ต้องคืนพี่ก็ได้ เก็บไว้ใช้เถอะ ขอบคุณนะครับ อืม ขับรถดีๆล่ะ ครับ โชคดีเหมือนกันนะครับ พี่เทียน ลมหวนยิ้มให้คนตรงหน้าที่โบกมือลา เสี้ยวนาทีนั้น เขากลับรู้สึกว่าการโบกมือลาของแสงเทียน คือการลาจริงๆ ลาเหมือนว่าจะไม่ได้เจอกันอีก แต่ทว่า ชายหนุ่มกลับสลัดความคิดรู้สึกวิววิวนั้นทิ้งไป พลางยกยิ้มให้คนตรงหน้า แล้วโบกมือลากลับไป ก่อนจะวิ่งไปยังมอเตอร์ไซค์คู่ใจแล้วก็ขับออกมา แสงไฟสว่างจ้าสาดส่องเข้าในตาสีน้ำตาล ทำให้การมองเห็นถูกแทนที่ด้วยแสงสีส้ม ประกอบกับเสียงแตรรถบรรทุกดังขึ้นจนแสบแก้วหู และนั่นคือเสียงสุดท้าย ที่เขาได้ยิน ก่อนจะรู้สึกชาไปทั้งร่างกาย ลมขอโทษนะแม่ ที่ทำตามสัญญาอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง และนั่นคือสิ่งที่เขาเอ่ยออกมา แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป ลม ลม เสียงใสๆของใครคนหนึ่งเรียกชื่อเขา ทำให้คนที่กำลังเรียบเรียงเหตุการณ์อยู่ หลุดจากภวังค์ความคิด แล้วหันมาสนใจผีรุ่นพี่ที่ยืนยิ้มให้เขาอยู่ตรงหน้า ครับครับครับ เหม่ออะไรเนี่ย บอกเลยนะ ว่านี่คือเรื่องจริงไม่ใช่ฝัน ห้ามตบหน้าตัวเองเด็ดขาด เพราะมันจะเจ็บฟรี เป็นผีนี่ รู้สึกด้วยเหรอครับ รู้สึกทิพย์ไง ไปกันได้แล้ว จะพาไปฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆผีที่อยู่ใกล้ๆ มีเพื่อนไว้จะได้ไม่เหงา ก่อนท่านยมจะกลับมา ผีรุ่นพี่ว่าออกมา พลางจับแขนลมหวนให้เดินตาม แต่เพียงก้าวแรกที่เดินไป สถานที่ที่เคยวังเวงก่อนหน้า กลับเปลี่ยนเป็นถนน มีคนสัญจรไปมา เหมือนกับข้ามมาอีกโลก ทั้งที่ตรงนั้น คือที่เดียวกัน ต้นประดู่ใหญ่ข้างศาลปู่เจ้า ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ท่านปู่ ลมหวนหันกลับมาสนใจคนที่จูงมือเขาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงผีรุ่นพี่เรียกใครคนหนึ่ง ชายชราใส่ชุดสีขาว ผมสีดอกเลายาวจนถึงบั้นท้าย เส้นผมสลวยถูกรวบมัดด้วยริบบิ้นสีขาว ใบหน้าขาวซีด เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งวัย เงยหน้าขึ้นมามองผู้มาใหม่ ในตาสีฟ้าจ้องมาที่ลมหวน ส่อแววสงสัยอย่างเห็นได้ชัด พาใครมาหรือจะทัน ตัวตายตัวแทนครับท่านปู่ ฝากน้องด้วยนะครับ วันไหนมีปาร์ตี้น้ำแดง ก็อย่าลืมเรียกน้องด้วย น้องจะได้ไม่เหงา นี่ เอ็งจะไปแล้วหรือ ไม่รู้สิครับ ผมจะได้ไปจริงเหรอครับท่านปู่ เอาจริงๆ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน มันไม่ได้รู้สึกเลยว่าผมจะหลุดออกจากห่วงของใครคนนั้นได้ ก็มีคนมาแทนแล้ว อย่างน้อยๆ เจ้าก็จะได้ออกไปสืบหาความจริงได้ ว่าทำไมแรงอาฆาตเขาถึงได้แรงขนาดนี้ จนดึงเจ้าไม่ให้ไปไหนได้ มันก็จริงนะคะท่านปู่ อุ๊ย คุยเพลินเลย ลืมเลย น้องชื่อลมหวนนะครับ ธันวาหันมาหาวิญญาณที่ยืนอยู่ข้างตน พร้อมส่งสัญญาณให้ผีรุ่นน้องฝากเนื้อฝากตัวกับผู้อาวุโสตรงหน้า สวัสดีครับ เรียกข้าว่าท่านปู่ เหมือนที่เจ้าทันเรียกเธอ ครับท่านปู่ ข้าเห็นเจ้ามานาน และได้ฟังเรื่องราวของเจ้าจากท่านพรหมมาก็เยอะ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันอย่างนี้ ยิ้มแบบนี้ ทำใจได้แล้วหรือเจ้า ในตาสีฟ้า มองมายังลมหวนอย่างใจดี บางที การกลายเป็นตัวตายตัวแทนของเขา อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เอาตรงๆ ก็ยังทำใจไม่ได้หรอกนะครับ แต่ก็ต้องพยายามรับมันให้ได้ ในเมื่อมันแก้ไขและย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว ลมหวนตอบผู้อาวุโสออกมา พร้อมกับยิ้มบางๆให้ เจ้าก็ยังเป็นเจ้า เจ้าลมหวน ท่านปู่ครับ ผมต้องพาน้องไปแนะนำกับวิญญาณตนอื่นต่อแล้ว เดี๋ยวท่านยมกับท่านบานกลับมา จะไม่ได้พาน้องไปฝากฝังกับใคร ยังไม่ทันที่ลมหวนจะได้ถามสิ่งที่ตนสงสัยกับคำพูดท่านปู่ที่ทิ้งท้ายไว้ ผีรุ่นพี่ก็พูดออกมาเสียก่อน ทำให้เขาจำต้องกลืนคำถามนั้นลงไป ยกมือขึ้นมาไหว้อำลาผู้อาวุโส แล้วเดินตามหลังธันวาไปอย่างช่วยไม่ได้ พี่พาย ผีรุ่นพี่เรียกผู้หญิงผมสีดำยาวสลวยเกือบจะถึงเข่า หญิงสาวในเดรสสีดำตัวใหญ่ นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไทรที่ยื่นลงไปยังลำธาร ใบหน้าเรียวขาวซีด หันมาตามเสียงเรียก ดวงตาเฉียวที่ในตาแดงก่ำ หันมาจ้องลมหวนแบบไม่วางตา แต่ทว่า รอยยิ้มหวานบนใบหน้าซีดเซียวนั่น กลับมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก ยังไง เจ้าทัน แล้วนั่นมากับใคร นี่ ลมหวนครับ พี่พาย คนที่จะมาอยู่ที่นี่แทนผม จะไปแล้วเหรอ คงคิดถึงแย่เลยนะ แต่จะว่าไป ได้หนุ่มหล่อแบบนี้มาอยู่ใกล้ๆ มันก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลยทีเดียว เอ็นดูน้องมันเถอะครับ ลมหวน นี่พี่พลาย ระหว่างอยู่ที่นี่รอคนมาแทน ไม่สบายใจอะไร ก็มาเม้ามอยกับพี่สาวคนสวยนี้ได้ พี่เขาใจดี พอผีรุ่นพี่แนะนำจบ ลมหวนก็ยกมือขึ้นไหว้วิญญาณสาวตรงหน้า พลางส่งยิ้มให้ อย่าคิดมากนะจ๊ะ มันจะทำให้มวลธาตุของเราปั่นป่วน ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ มีเกิดก็ต้องมีตาย พี่เป็นกำลังใจให้ นะ น้องลมหวน ขอขอบคุณนะคะพี่พาย เราไปกันต่อเลยเนาะ เวลามีน้อย ไปแล้วนะคะพี่พลาย จ้า ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะทัน ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ลมหวน หญิงสาวพูดจบ ธันวาก็จูงมือผีรุ่นน้องเดินตามมาทันที ก่อนจะมาหยุดอยู่ที่ข้างต้นสนท้ายลำธาร รัก ออกมาหาพี่หน่อย พอสิ้นเสียงของธันวา เด็กตัวอ้วนหน้าตาน่ารักก็โผล่ออกมาจากต้นสน เรียกทำไมพี่ทัน ท่านปู่ให้เอาขนมมาฝากเหรอ เด็กตัวอ้วนใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว ยัดเข้าไปในกางเกงยีนผ้านิ่มสีดำเลยเข่าถามออกมา พร้อมจ้องมายังใบหน้าของลมหวน เปล่า พี่พาลมหวนมาแนะนำให้รู้จัก นี่ตัวตายตัวแทนของพี่ ต่อไปก็ให้ความช่วยเหลือพี่เขาหน่อยแล้วกันนะ หล่อนะเนี่ย แต่สู้ผมไม่ได้ เด็กตัวอ้วนว่าออกมา พลางยักคิ้วให้วิญญาณที่ตนยืนจ้องหน้าอยู่ แล้วอีกอย่างนะ ขนมหวานจากท่านปู่ รักก็กินน้อยๆลงหน่อย มันจะเอาไม่ออกแล้วนะเนี่ย ธันวาว่าแล้วก็เลื่อนสายตาลงไปจ้องพุงของเด็กตรงหน้า จนคนถูกมองต้องยกมือป้อมๆขึ้นมาปิดไว้ พี่ทัน บูเร่กันแบบนี้ใช้ได้ที่ไหน มารยาทนิดนึงไหมครับ ไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนฮะเราฮะ ได้ยินคนเขาคุยกันตอนมาตกปลา เด็กตัวอ้วนทำท่างอนใส่ธันวา ก่อนจะหันมาสนใจคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง พี่ เรียกพี่ลมเฉยๆได้ไหมอ่ะ มันยาวขี้เกียจเรียก ได้สิครับน้องรัก ลมหวนพูดจบ ร่างอ้วนๆของเด็กน้อยก็มลายหายไปทันที โดยไม่ได้กล่าวคำอำลาแต่อย่างใด แต่แค่เพียงอึกใจ ก็ปรากฏร่างใหญ่ดำทะมึนของวิญญาณที่เขาเจอก่อนหน้า ซึ่งจำได้ว่า ผีรุ่นพี่เรียกว่าท่านยม ผมต้องไปจริงๆแล้วเหรอครับ ธันวาว่าออกมา พร้อมทำหน้าเศร้า เพราะเขาไม่รู้เลยว่า ถ้าออกจากที่นี่ไปแล้ว เขาจะเจออะไรบ้าง เจ้าทัน ข้ามีเรื่องจะตกลงกับเจ้าสักประเดี๋ยว ตามข้ามา พูดจบ สองดวงวิญญาณตรงหน้าของลมหวนก็หายไปทันที ทิ้งให้วิญญาณใหม่ป้ายแดง อยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยเพียงตนเดียว แต่ก็นะ การเป็นตัวตายตัวแทน มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาคิดไว้เลยสักนิด โชคดีที่ผีรุ่นพี่ได้พามาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านไว้บ้างแล้ว ต่อไปเขาต้องอยู่ที่นี่สินะ ในรัศมีสองกิโลเมตร นับจากต้นประดู่ใหญ่ แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็อยากทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ เรื่องง่ายๆ แค่ไปกินข้าวเย็น เขาก็ยังทำไม่ได้ ช่างเป็นลูกที่ไม่เอาไหนเสียจริงๆ ลมขอโทษนะครับแม่ ลมมันไม่ได้เรื่อง ขอโทษนะครับ ท่านยมคะ มีเรื่องอะไรจะคุยกับผีรุ่นพี่เหรอคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ